ตีป้อมฮะ ไม่มี
An enemy has been defeated.
โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับคลิป อาร์ วี แล้วนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับ Thorne นั่นเอง Thorne หรือโทนนะ ผมเรียก Thorne แล้วกัน Thorne นะครับทุกคน Thorne เงินนะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้ของเซตน้องแกเขานะ แต่ผมจะออกตามใจนึกแล้วกัน อันนี้คือเซตแนะนำนะครับผม เดี๋ยวผมกดมานะ เดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนสักนิดนึง เออเอาแล้วใครซับเราอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครซับเรา <laughs> เดี๋ยว <laughs>
Aim high and plan for the worst.
So give me your worst. Let's go.
ตายแล้ว สวย thank you เขาเจ็บฟรี รีกระสุนแป๊บ โอ้ย ระวังนะ เราอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะ <laughs> เราอยู่กันอย่างนี้ไปก่อนนะ
Here we go again.
เยี่ยมเดี๋ยวนะเจาะเกาะเหรอ โลคมพอออกก็ได้ เห็นคอน อยู่บน โอ้โห ป่า น่าจะยังนะ เอ้ย มีเนี่ย เรียบร้อย แต่เรายังได้คิวนะ คิดในแง่ดีไว้ นี่เนี่ย นี่เนี่ย เฮ้ย มันกลับบ้านก่อน ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องคิดมาก ยิงไม่ถึงอ่ะ อยู่ไกลเกิน ไม่เข้า ไม่เข้า เอาเข้าได้เข้าแน่ๆ เข้ามาเปล่า ยังไม่เข้าวะ นึกว่าจะเข้ากลับบ้านกันก็ได้ เติมเลือด แต่คีบชน ถูหลายใจซะละ โอเค กลับมาเติมเลือดแป๊บนึง
An ally has been defeated.
Our Slayer Lane tower is under attack.
ยังไง
Aim high and plan for the worst.
เอาเกิดอะไรขึ้นกับวีโร่กูนะ <laughs> ทำไมทีนึงกำลังนับสกอร์ถอยหลังอยู่กำลังตาย อ้าวเฮ้ยทำไม carry เขาไปอยู่ล่างเนี่ย
Behind every big change,
สลับเหรอ
the shadow hand is usually there.
Dragon has been defeated.
รีกระสุนกัน ระวังนะ
Our middle lane tower is under attack.
ตัวอะไรเหรอ ไอตัวฟ้านะ
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
ไม่รู้พูดมั้ง
Behind every big change,
เหมือนนกฮูกอะ
the shadow hand is usually there.
ที่ผมพูดนี่คือเขาหมายถึงไอ้นกตัวนี้นะทุกคน ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกตัวอะไรนะ แต่ผมเรียกนกฮูกนะ ปล่อย เต็มหน้าเลยเมื่อกี้
Guess what I got for you?
An enemy has been defeated.
Our Dragon Lane tower is under attack.
เฮ้ย
Nice assisting.
เอาละฮะ ป้อมบนเราเละแล้ว
Tower has been destroyed.
Exactly as I predicted.
ไอ้นี่เขาสิงบนจังเลย
Here we go again.
อ๋อโอมีอาร์มหน่อยดีกว่า
Aim high and plan for the worst.
So give me your worst.
<laughs>
You have defeated an enemy.
เกียร์บอกอะไรลอยมาวะ <laughs> เป็นเม็ดเลย
Keep it clean or it's time to take out the trash.
Executed.
มึงมึงดูอะไรไปเฝ้าเนี่ย
Has been destroyed. An enemy has been defeated.
นี่ไง
Double kill.
สวย
Nice assist. Nice assisting.
โอเค
Aim high and plan for the worst.
ไป ยิงต่อ
So give me your worst. Let's go.
คลิปนี้ก็เหมือนเช่นเดิมนะครับผมในผมก็เล่นกับเพื่อนนะ ถ้าเกิดใครอยากได้ยินเสียงเพื่อนผมก็
Slayer.
This power,
สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม
so familiar.
Yeah, it's me.
เออไอจริงๆผมก็พยายามนะทุกคนว่าจะเอาเสียงเพื่อนนะเข้ามาในคลิปเนาะที่มันจะดูสนุกขึ้น
So far,
แต่จริงๆมันรู้สึกว่ายุ่งยากนะทุกคน
We go again.
เลยแบบว่ามาเล่นพาคนเดียวก่อน แต่ถ้าเกิดเล่นตี้นี่คือเล่นกับเพื่อนนะ
Good. Give me more.
แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ยินแบบเสียงเพื่อนๆมาคุยด้วยเสียงผมคุยด้วยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะลองพยายามทำดูนะ
Silence is golden.
So why do you never shut up?
โอ้ย นี่นี่นี่
Our middle lane tower is under attack. Nice assist.
Guess what I got for you?
โอ้สตันไม่ได้สตันไม่ได้สภาพนี้สตันไม่ได้
You listen to me!
Nice assisting.
อุ้ยมันมามันมาสตันสตันไม่ได้อะไม่มีไม่มีไม่มี
Has been defeated.
This power, so familiar.
Yeah, it's me.
กระสุนนี่เราใส่ผิดเหรอแต่เมื่อแต่ว่าบางทีพุ่งไปยิงมาไม่สตันนะหรือบางการสถานะเดี๋ยว
So far, exactly as I predicted.
Here we go again.
Dragon and Slayer have evolved.
นี่เนี่ย
That was good.
Your team has destroyed a tower.
Our Slayer Lane tower is under attack.
ไงฝั่งนู้นเขา เปรี้ยวจังอะ สปักสปักอาญาปล่อยตะกิวไป
Let's duel if you're brave enough!
Nice assist.
ตีแมม
Dark Slayer has been defeated.
This power, so familiar.
Dark Slayer has been summoned.
ตอนนี้กูกำลังเป็นมหาเศรษฐีอยู่กูรวยตีป้อมฮะนี่นี่
They're coming up short.
หนีไปแล้ว
Our Slayer Lane tower is under attack. Nice assisting.
เทลอยู่ใช่ไหมมาเทลแป๊บๆเฮ้ยมาไม่ทัน
Destroyed a tower.
ไม่เป็นไรเพื่อนเราค่ายแล้ว
I'm just a cut above the rest.
Legendary!
เมื่อกี้เรามาไม่ทัน ต้องเข้าใจนะน้องเดินช้า เราอยากออกชิ้นนี้เราชอบชิ้นนี้มากเลยเล่นแค่นี้ทุกตัวชอบชิ้นนี้
Come get some.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันเอากูแล้วหนีอืม
Tasty.
มามา skill มันหมดมันหมด skill มันหมดแม่งร้องร้องหมดจะตายกูจะตาย
Damn.
นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วได้บ๊อบบูแล้วเอาวะเจ็ดคิวแล้วตานี้ตัวตัวนิ่มๆสักพักแพ้ <laughs> เอ็กซ์เจ็ด
Sometimes silence is golden.
So why do you never shut up?
Guess what I got for you?
ยิงให้อยู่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 เออ
The math adds up, and they're coming up short.
Legendary! Your team has destroyed a tower.
มันไม่มา
That was good. Give me more.
<laughs> ดีมาก <laughs> ทำดีทำดีปุด <laughs>
I'm just a cut above the rest.
Holy Dragon has been defeated.
Power is familiar.
Yeah, it's me. Come get some.
ปิด
Sometimes silence is golden.
Your team has destroyed a tower.
เขากำลังตั้งใจเล่นอยู่เขาหนึ่งสามแล้วเขาต้องตั้งใจ
All right.
มาแล้วชิ้นนี้ตัวนั้นนะ
Hello, motherfucker.
อุ้ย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 ไม่นะชัดดาวกูช่วยกูด้วย <laughs>
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
มันตีมันหมดช้าจังวะ
Kill.
Nice assist. Nice assisting.
ปึ๊บอโดนอะไรตายผีเสื้อ โอ้เอายังไงจิ้มจิ้มจิ้มมาป้อมยิงป้อมยิง
Shut down. Enemy
เพื่อนกูตายหาหมดแล้ว
An ally has been defeated.
นี่นี่นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงใหญ่เลยมันยิงใหญ่เลย
Middle lane tower is under attack.
โอ้มาแป๊บเดียวแล้วเหลือแค่นี้แล้ว ปิด <laughs> เฮ้ยแต่เมื่อกี้เหมือนกูยิงอันติไปน่าจะเจ็บมันอยู่
Keep it clean or it's time to take out the trash.
อันติมันแรงที่อะไรวะ กายภาพมา อ๋อ เมื่อกี้ยิงเหมือนจะยิงแต่คิตตี้ไป หากโดนตรงกลางใช่ไหม
That was good. Give me more.
อย่างนั้นแหละ ออกกอสะท้อนไง เข้ามาเอากูป่ะเนี่ยเอาไม่วะ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
An ally has been defeated.
เขา เรากำลังไป
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill.
Nice assist.
ตายเอาไม่ฟิกเกอร์ <laughs> ฮะ
Nice assist.
<laughs> เสียดายเมื่อกี้มันฟิกเกอร์หนีอะไม่งั้นสิบสองคิวละ
Infinite Slayer has appeared.
ทำดีมาก
Prepare for the final battle.
Get some.
Your team has destroyed a tower.
Keep it clean or it's time to take out the trash.
เฮ้ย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  นี่นี่
Guess what I got for you?
พวกนายจะเล่นเหมือนในคลิปไม่ได้ <laughs> ที่เขาเล่นกัน มันเปิดแมปอะ
So far, exactly as I predicted.
ฟอร์เรน ทำไมอ่ะมันปวดมากเลยอ่ะ แต่มันก็สองหกนะ <laughs>
That was good.
Yes <laughs> เอาเลยเพื่อน <laughs> นี่
An enemy has been defeated.
Double kill.
ไม่
Nice assisting. Nice assist.
<laughs> ได้อยู่ได้ เนี่ยอีอาญาวะอาญาบ๊อบกอวะยัดขี้อาญารู้งาน
So familiar.
Yeah, it's
Our Infinite Slayer is pushing.
อุ้ย <laughs> จิกจิก
Aim high and plan for the worst.
So give me your worst.
เออถ้าเกิดเกมมีตังค์เยอะขายของชิ้นขายของทิ้งหนึ่งชิ้นออกไปสร้อยเขียวก็ได้นะจะไม่ต้องกลับบ้านแล้วก็ไม่ได้เลือดจนเต็มแล้วค่อยกลับมาซื้อของชิ้นเดิม <laughs>
So far, exactly as I predicted.
จบแล้วเดี๋ยวไปการป้อมล่างแบบเดี๋ยวเพื่อนจะบวกกันเปล่า
An enemy has been defeated.
อ๋ออยู่ดีก็ได้คิว
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันโล่ดาร์กเมื่อตีดาร์กตายทุกคนจะได้โล่หมดเลยไง
Guess what I got for you?
ระวังนะทุกคนเราอย่าวิ่งไปไม่ถึง
Aim high and plan for the worst.
สวย
So give me your worst. Let's go.
Your team has destroyed a tower.
เมื่อกี้เราก็แบบยืนจัดกระสุนอยู่เราก็ไม่ได้มองเพื่อทำอะไร
An ally has been defeated.
เมื่อกี้พอเดมเขาจะอันติผิดนะ
An enemy has been defeated.
อืมนัดหนึ่งก็ครึ่งหลอดแล้วอ่ะ
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
สวยหมดที่
An enemy has been defeated. Ultimate. Eight.
Nice assisting.
อ่าโอเคจบแล้วเป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับเกมนี้เกมนี้ผมก็ได้กลับมาเล่น Thorne นะตอนแรกผมก็นึกว่าจะไม่ได้มาเล่น Thorne นะเห็นก็แบบว่าเอ๊ะจะเล่น carry พอดีก็กลับเล่นสักหน่อยละกันโอ้ได้เหรียญด้วย
Three wishes, one shot.
โอเคทุกคน
Not bad if I say so myself.
สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้เดี๋ยวดูจนจบแล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย